สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำ ในเช้าวันพฤหัสที่ 25 กรกฎาคมนี้ ราคาทองเช้านี้ต่ำกว่า 2,400 แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย นี่กี่โมงดูก่อนจะได้รู้ว่าเล่าอะไรได้บ้าง โอ้โห ยังไม่ครึ่งเลย ยังไม่ 7:30 เลย ตอนนี้หลุดต่ำกว่า 2,400 อยู่บริเวณ 2,398 โอ้ย หลุดอย่างนี้ไม่ดีแล้วนะเนี่ย เมื่อวานขึ้น แต่ว่ายืนไม่ได้ ไปดูดีกว่า เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ แล้วมันจะลงได้ ลึกแค่ไหนน้องก๊อฟ ไปดูอันเนี้ยพี่จะเห็นด้วยได้ด้วยตัวเองเดี๋ยวสอนให้ นะครับ กองทุน SPDR ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรเลย คงทองที่ระดับ 841.74 ตัน นี่เป็นราคาปิด 2,397 ตอนนี้อยู่ 2,398 นะครับ ถ้านับราคานี้ก็ วันนี้ก็ถือว่า เมื่อคืนขึ้นไปสูงเลยนะ หล่นลงมาปิดนี่ไม่ดีมาก คืนนี้มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ ถือว่าสำคัญเลยนะครับ ตอนทุ่มครึ่ง Advanced GDP นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ ถ้า น้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนที่จบเศรษฐศาสตร์มาก็ที่เราเรียนกันนะพี่ C บวก G บวก I บวก X ลบ M เลย นี่แหละไอตัวเนี้ยท่องแทบตายเนี่ยได้ใช้แล้ว ตัวเลขเดิม 1.4% คาดการณ์ว่า จะออกมาที่ 2% คาดการณ์ส่งผลลบต่อทองนะครับ แบบนี้ ย้อนแย้งมากพี่ ผมจะบอกให้เนี่ยเดี๋ยวผม เช้านี้ตลาดหุ้นยังไม่ได้เปิดเยอะ เมื่อคืนดาวโจนส์ร่วง ขอแทรกข่าวนิดนึง ดาวโจนส์ร่วง 1% กว่า S&P 500 ร่วง 2% กว่า คือโคตรเยอะเลยนะ ระดับเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย อะไรกันหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี NASDAQ 3% กว่าเลยจ้า โอ้โห ขนลุกเลย พูดแล้ว มันเยอะมาก ฉะนั้นเป็นความเห็นส่วนตัวนะพี่ เช้านี้ลงทั้งกระดาน ไม่ได้แค่หุ้นนะ ทองด้วย รอบบ้านเราเนี่ยผมว่าเละหมดแล้ว มันห่วย คราวนี้พอได้ยินแบบนี้เราจะเริ่มรู้แล้วว่า เฮ้ยก๊อฟ หุ้นมันไม่ดี ทองมันก็ไม่ดีด้วยเหรอน้อง ไหนเคยบอกว่าหุ้นไม่ดี แล้วทองจะดีไง นั่นอะทฤษฎี แต่หลักๆจริงๆมันลงพร้อมกันก็มีนะ เดี๋ยวไปดูกัน เช้าเนี้ยเดี๋ยวพี่ดูได้เลยนะครับ นี่มันเช้า เดี๋ยวบ้านเราเปิดตลาดหุ้นนะ หุ้นไทยเนี่ย ผมไม่มีเหลือแล้วกัน อุ๊ย ขอโทษครับ ไม่พลาดพิง แต่ไม่มีชัวร์ขายเกลี้ยง ไม่ถือ โคตรน่ากลัวเลย เดี๋ยววันหลังทำให้ดู แล้วเดี๋ยวพี่จะรู้ว่า ทำไมมันถึงน่าขายออกไปจริงๆ แต่อย่าไปตื่นตระหนกมากครับพี่ แต่ถ้าดูทางเทคนิคแล้ว พี่ได้ซื้อโคตรถูกอะ หุ้นไทยเนี่ย อ่ะ ต่อนะครับ Unemployment Claim หรือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ตัวเลขเดิม 243,000 ราย คาดการณ์ว่าตัวเลขจะออกมาที่ 237,000 ราย คาดการณ์ส่งผลลบต่อทองนะครับ อย่างเงี้ย แล้วก็ Advanced GDP Price Index เป็นดัชนี ผลิตภัณฑ์มวลรวมอีกตัวหนึ่งเหมือนกันตัวนี้นะครับ ตัวเลขเดิม 3.1% คาดการณ์จะออกมาที่ 2.6% คาดการณ์ส่งผลบวกต่อทองนะครับ แล้วก็ Core Durable Good Order อันนี้เล่านิดนึง Durable Good Order Core Durable Good Order เป็นคำสั่งซื้อสินค้าคงทน สินค้าคงทนก็จะเป็นประเภทเหล็ก รถยนต์เครื่องบินอะไรหนักๆ 2 ตันอะไรเงี้ย ขึ้นไปนะครับ อยู่ในหมวดนี้หมดเลย ตัวเลขเดิม 0.1% คาดการณ์จะออกมาที่ 0.2% คาดการณ์ส่งผลลบต่อทองนะครับ ตัวเลขเดิม 0.1% คาดการณ์จะออกมาที่ 0.3% คาดการณ์ส่งผลลบต่อทองหมดเลยนะครับพี่ โอ้ ทุ่มครึ่งน่าจะตีกันทีเดียวน่าจะหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีแถลงตอน 4 ทุ่มจากคุณECB President ลากาด เป็นการแถลงจากคุณคริสตินลากาดซึ่งท่านเป็นประธานธนาคารกลางยุโรปนะครับ หุ้นร่วง อย่าคาดว่าทองจะต้องขึ้นนะ เพราะทองมันไปชนเมื่อคืนเท่าไหร่อ่ะ 2,430 บวก โอ้เมื่อคืนเล่นโคตรยากเลยพี่ จริงๆ ยากยากมาก เหมือนจะลงไม่ลงดัน เหมือนจะลงไม่ลงดันดัน ถ้าดูจากโครงสร้างใหญ่ ที่ผมให้พี่ๆไว้นะ อันนี้ไม่มีเจตนาเคลมนะ ในเมื่อมันยืน 2,408 409 ใช่ไหม target มันจะอยู่ประมาณสัก 2,421 ถึง 33 มันได้ประมาณ 30 31 ประมาณเนี่ย โอ้โหพ่อลงทั้งคืนเลย หลังจากนั้น ข่าว เมื่อเช้านั่งอ่านข่าวมา คือตลาดมันนิ่งพี่ ตอนเช้ามันเช้าไง นี่มันกี่โมงเอง 7 โมงกว่าเอง ข่าวที่ค่อนข้างน่าจะส่งผลบวกต่อทองนะ แต่ผมว่า มันย้อนแย้งกับกราฟมากเลย นั่นคือคำกล่าวของกลุ่มฮามาสนะครับ เมื่อวาน ว่าคำปราศัยของคุณเนทันยาฮูนะครับ คุณเบนจามินเนทันยาฮู ซึ่งท่านเป็น นายกรัฐมนตรีของทางอิสราเอลนะครับ เขาบอกว่าที่เขาพูดออกมาต่อหน้าสภาเกี่ยวกับการพยายามอย่างแข็งขันจะช่วยเหลือตัวประกัน กลุ่มฮามาสเขาบอกว่ามันเป็นการโกหก โดยสิ้นเชิงนะ เขาบอกแบบนี้นะครับ เขาบอกว่า คุณเนทันยาฮูเนี่ยคือผู้ที่ขัดขวางความพยายามที่จะมุ่งเป้าในการยุติสงคราม ที่จะ ยุติการยิงและปล่อย ตัวประกัน เขาพูดแบบนี้นะครับโอ้ถ้าออกมาอย่างนี้จริงนี่น่าจะบวกทองนะแต่ผมดูจากกราฟแล้วทรงโคตรห่วยเลย อ่ะมีเรื่องอะไรอีกจะมีเรื่องการดีเบตของคุณกมลาแฮร์ริสกับคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ในวันที่นี่เดือนกรกฎาสิงหากันยา เดือนกันยาวันที่17กันยาโน้ตไว้นะพี่ๆโน้ตไว้นะครับเวลามีการดีเบตพวกนี้ตลาดหุ้น commodity อะไรพวกนี้มันจะฮูมันจะผันผวนมากนะครับ มีเรื่องอะไรอยากเล่าอีกจริงๆมันไม่ค่อยมีอะไรนะ คือตัวเลขเมื่อคืนน่ะถามว่ามันบวกมันลบอะไรต่อทองไหมคือจริงๆมันน้อยมากจริงๆ คือกราฟถ้าใครเทรดเมื่อคืนพี่ไม่ต้องเชื่อผมด้วยนะพี่เปิดกราฟราย5นาทีดูแล้วพี่จะรู้ว่าโอ้โห หัวใจจะวาย แท่งละเป็น10เหรียญขึ้นลงไส้เทียน ดู1ชั่วโมงก็กรี๊ดแล้วดู5นาทีพี่จะรู้เลยว่าเมื่อคืนน่ะ กดจนมือชาผมใช้คำเนี้ยคือแบบโอ้โหมันอะไรมันยากอย่างนี้วะเนี้ย ไปดีกว่าเดี๋ยวมาทำให้ดูจริงๆวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรหรอกพี่ข่าวก็ไม่เยอะแต่ตลาดหุ้นร่วง แล้วเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเอ้าหุ้นมันร่วงทองมันจะไม่ขึ้นเหรอน้องเดี๋ยวผมให้ดูกราฟ มาดูสมาคมก่อนเมื่อวานสมาคมค้าทองมีการปรับราคาทั้งหมด5ครั้ง เปิดมา 41,200 ใช้ราคาปิด 41,300 รับซื้อคืน 41,200 ประเด็นน่ะไม่ใช่แค่อันนี้พี่ดูนะเมื่อวานน่ะเปิด 2,409 เหรียญใช้ราคาปิด 2,417.5 บ้านเรานะโอ้โหเมื่อคืนวิ่ง พุ่งผ่านขึ้นไปถึง 2,430 บวก แล้วถอยจ้า ประเด็นเลย ประเด็นนะครับพี่อันนี้สอนให้นะ ประเด็นคือตอนนี้ราคามันหลุด 2,400 เลย ตอนนี้อยู่ 2,398 98 ลบ 17 ตึ๊ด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 19 เหรียญ8 ลบ 7 เศษ 1อ่ะมาต่อแล้วโอ้โห เกือบ20เหรียญนะพี่ ถ้าเกือบ20เหรียญนะ ตรรกะแบบง่ายๆ เมื่อวาน 41,300 ใช่ไหมครับ20เหรียญเนี่ยผมตีให้เลย เหรียญละ100เหรียญละ10บาท หล่นลงมาเกือบ20เหรียญผมให้เลย200 41,000วันนี้ควรจะเปิดสัก 41,100 ควรจะนะแต่เดี๋ยวก่อนนะ ค่าเงินบาทเนี่ย spot gold ปรับตัวลงบาทต้องอ่อนโอ้โหบาทไม่อ่อน ไอเนี่ยไม่อ่อนด้วยดันอยู่ทรงเดิม 36.08 แต่ไม่หลุด36บาทถือว่าค่าเงินบาทยังพอมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้นะครับ ฉะนั้นบาทที่ต้องอ่อนแต่ดันไม่อ่อนเนี่ย ผมว่า เพราะว่าอันตรายแล้ว เพราะมันต้องอ่อนอะลงมา 20 เหรียญบาทเท่าเดิมเป็นไปได้เหรอไม่ใช่อ่ะ ฉะนั้นมันจะต้องไม่ใช่ 41,100 พี่ ต้องไม่ใช่ มาดูเช้าเนี้ย 41,000 ถ้วนเนี่ยจะรับอยู่หรือเปล่าผมว่า อาจหลุดได้นะ เพราะการที่ค่าเงินบาทอ่ะมันต้องอ่อนแล้วมันดันไม่อ่อนมันดันทรงตัวเนี่ยคำนวณยากละ มันอาจจะ ลดลงมาเล็กน้อยก็ได้หรือแบบโคตรเวอร์เลยก็ได้นะ อันนี้จากจดบันทึกนะ ถ้าพี่ลองจดบันทึกเหมือนผมนะเดี๋ยวพี่ก็เก่ง พูดจริงๆจำมันดีกว่าจดอยู่แล้วแต่ถ้าจำไม่หมดพี่จดเถอะ ผมว่าวันนี้แรง หล่นลงมา20เหรียญนะพี่คิดดูบาทดัน ประมาณเนี้ย บาทต้องอ่อนอะดันเสือกแข็งโอ้ยขอโทษครับ มันดันแข็งอะ พี่ว่ามันจะไม่ลงแรงอะผมว่าโคตรแรงเลยนะถ้างั้น ไม่ใช่200แน่ ผมว่าหนักวันเนี้ย เดี๋ยวไปดูกัน ค่าเงินบาทในภาพนี้ทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement วัดหาเป้าขึ้นอยากรู้แนวต้าน เจอไปแล้วไม่ผ่าน 36.88 ถอย หลุด 36 บาทหล่นลงมาไม่ถึง 35.64 แล้วเด้งกลับประเด็นคือความสูงเตี้ยลงหมดเลยพี่เห็นไหมครับความสูงเตี้ยลง พอมันเตี้ยลงแบบนี้แสดงว่า 36.30 นี่เป็นต้านแล้วเนี่ย ไม่ใช่นี่แล้วนะอันนี้ก็ไม่ได้ตัดทิ้งเพราะถ้าเกิด break even ปุ๊บขึ้นมา 36.30 นี่คือ target ที่เขาจะขึ้นไปต่อ แต่ว่าการที่ค่าเงินบาทไม่หลุด 36 เนี่ย ผมว่า มันควรจะต้องอ่อนเนี่ยแต่ทำไมมันไม่อ่อนอันนี้ถือว่าช่วยทองคำแท่งนะ พี่ลองคิดดูนะโอ้ยอย่าเรียกว่าช่วยถ้าบาทไม่อ่อนนะไม่ช่วยเลยนะ เพราะ spot gold ปรับตัวลงเกือบร่วม20เหรียญเนี่ยคือหลุด เป็นความเห็นส่วนตัวนะพี่ หลุด 2,400 จริงๆไม่มีปัญหาหรอกแต่เมื่อคืนมันดันไป test ระดับแนวต้าน 2,430 กว่ามัน test แล้วมันไม่ผ่านแล้วมันทิ่มลงมาอย่างเงี้ย ผมว่าอาจจะหนักได้นะไปดูกันดีกว่า36 บาทหลุดไม่หลุดถ้าหลุดลงมาด้วยแล้ว spot gold ปรับตัวขึ้นไม่มีปัญหาถ้า spot gold ตอนนี้ที่มันหลุด 2,400 แล้วบาทดันแข็งเนี่ยโคตรซ้ำเติมเลย ผมว่า พี่ได้ซื้อทองคำแท่งถูกอ่ะพูดถึงทองคำแท่งนิดนึงดูเวลาสิเอาได้อยู่ ทองคำแท่งเขาจะมีแนวต้าน4เท่าไหร่วะ 41,900 กว่าใช่ไหมแล้วก็ 41,600 กว่า ไม่ต้องชวนผมนะพี่ซื้อเลย ถ้าอยากซื้อนะแต่ถ้าใครอดใจได้ target หล่นลงมาแล้วนี่ 41,200 เมื่อวานเป็น300แล้ว ถ้าซื้อโซน 41,200 หรือต่ำกว่าแล้วมันเด้ง พี่ฟังก๊อปดีๆนะ อันนี้มันเป็นเรื่องง่ายกับวิธีคิดด้วย แล้วถ้าเกิดมันหล่นลงมาแล้วอ่ะแนวต้านอ่ะถ้าตราบใดไม่ได้สูงกว่า 41,600 เด้งจาก 41,200 หรือต่ำกว่าแล้วเด้งขึ้นมานะ เมื่อวาน 300-400 เนี่ย ออกได้ต้องออกพี่ ออกได้ต้องออกเมื่อคืนนะเด้งไปถึงเท่าไหร่โคตรเยอะเลยถูกไหมเมื่อคืนน่ะเมื่อคืนสูงนะบอกก่อน ออกหรือเปล่าเพราะถ้าพี่ไม่ได้ออกแล้ว spot gold มันหัวมันทิ่มลงแล้วเนี่ย แล้วบาทต้องอ่อนบาทดันแข็งด้วยผมว่าวันนี้ เหนื่อย แล้วถ้าเกิดมัน 41,100 ที่น้องบอกเมื่อกี้แล้วเกิดมันต่ำกว่าจริงอ่ะโอ้พี่หนักเลย จำได้ไหมอันนี้ไม่มีเจตนาเคลมนะถือว่าพี่น้องคุยกันนะ ราคาทองคำแท่ง ถ้าจะซื้อควรจะรอดูว่าหลุด 40,900 แล้วหรือยังถ้าหลุดแล้วเนี่ยมันจะมีแบบตัวเลขในใจก๊อฟนะ ประมาณสัก 40,700 หรือ 46,000 อันเนี้ยค่อยน่ารับไม้แรกด้วยนะไม้แรกด้วยนะเพราะถ้าเกิดมันกระหน่ำซ้ำตุ้มตุ้มตุ้มอ่ะ 40,200 พี่ก็เจอเอาไหมล่ะ พูดเลยที่หาว่าเกมเดี๋ยวตลาดก็เฉลยพี่ ผมอะไม่ได้รู้อนาคตแล้วมันจะเกิดหรือไม่เกิดน้องก็ตอบไม่ได้แต่ผมมาจดบันทึก คนซื้อคนขายมันจะจำไม่ได้เหรอ จำได้ดิ มาต่อนะ อันนี้เป็น XAU ใน time frame 1 ชั่วโมง จริงๆน่าจะทำสัก5 นาทีพี่ๆดูเมื่อคืนนะโพสต์ให้ในกลุ่มดูอยู่ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ ทางเนี้ยเกือบตายเลยโอ้โหโคตรแรง โหดมากเนี่ยพี่ดูนะ พี่ดูอันนี้แท่งเท่าไหร่1 ชั่วโมงใช่ไหม ดูนะอันนี้มันกี่โมงเนี่ย7 โมง 7 โมง 6 โมงตี 5นี่ตลาดเปิดแล้วก็ถอยแล้วก็เด้ง เหมือนแท่งกลับตัวขึ้นเลยนะ แต่จริงๆผมเกือบเชื่อนะอันนี้ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย อันนี้เปิดตี 5ใช่ไหม ตี 3ตี 2ตี 1เที่ยงคืน5 4 3 2เนี่ย โคตรโหดเลย พี่ดูดิดูมันถอยดิ ใส่เทียนทั้งบนทั้งล่างเนี่ยโอ้ยกวาดเรียบ ตั้งหลักได้พี่เอาต่อนี่ 2,430 กว่าผมคิดแล้ว มันจะไปเลยแล้ววะ คือทำตอนเทรดเนี่ย มันมี plan ในหัวอยู่แล้ววัดไว้อยู่แล้วว่า ถ้าเกิดเขายืนอยู่จากโซนเนี้ย ถ้ามันจะเบรกบ้าๆบอๆจริงๆอ่ะมันต้องทะลุ 2,433 ถึง 2,000 เท่าไหร่นะ 443 45 ประมาณนี้ผมจำตัวเลข fix ๆไม่ได้ คือถ้ามันยืนได้หรือยืนไม่ได้ จะบ่งบอกว่ามันจะกลับขึ้นไปต่อเนี่ยก็ต้องข้างบน แต่ถ้าไม่ได้เริ่มถอยผมก็นับจำได้ไหม คลิปเมื่อวาน X A 1 O A 2 O B หรือ 3 O C เมื่อวานเกือบจะตัดตัวเลขทิ้งแหละ บังเอิญไอตัวเนี้ย ดันขึ้นไม่ได้กระโชกโฮกฮากนะ ไอเนี่ยผมว่า 4 O X แล้ว ไอถอยอันเนี้ย จริงๆวันนี้ไม่ได้อยากเขียนรับตอนนี้อยู่ 2,380 เท่าไหร่นะ98 รับอยู่ 96 มันใกล้ไป แต่ว่าด้วยความที่ไอ้แท่งเนี้ยผมไม่แน่ใจจริงๆพี่ว่าแท่งนี้เป็นแท่งกลับตัวขึ้นได้หรือเปล่า เพราะมันมีโอกาสเป็นแท่งกลับตัวขึ้นก็เลยอ่ะงั้นใส่รับไว้แล้วกันวะ 2,396 แต่ถ้าถามว่าน่าซื้อไหมโหไม่น่าซื้อ อันเนี้ยภาพเนี้ยพิมพ์ให้ดูในเมื่อคืนแล้วนะ มันเป็นการถอยแล้วชุดเนี้ยแค่เป็นชุดเด้งหรือเปล่า ถ้าชุดเนี้ยหล่นลงมา เอ๊ะมันต้องสั้นกว่านี้เด้ไม่ใช่ภาพนี้นะต้องสั้นกว่านี้ มันเป็นการถอยแล้วเด้งอ่ะ ถ้าถอยแล้วเด้งเนี่ยอาจจะเป็นแค่ชุดพักแล้วเตรียมตัวทิ้งต่อนะ ก็นั่นแหละครับ ทิ้งจริงๆด้วย และนี่คือภาพที่มันใหญ่กว่า ขออนุญาตส่งสัญญาณ ถึงพี่ๆในห้อง VP ทุกๆคนนะครับ อ๋อนี่เป็นเทปบันทึกนี่ ลืม อันนี้ก็พูดแล้ว ผมมองลงตั้งแต่เมื่อวานนะพี่ๆก็รู้ ในห้องอะนะ ผมมองลงเนี่ย แต่ไอ้ขึ้นเนี่ย มันขึ้นอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ผ่านเนี่ย ภาพรวมอะมันผมมาเกรงว่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า 1 2 ทั้งชุดเป็น 3 ยืดพัก 4 ผมว่าขาดชุดลงชุดหนึ่ง ที่บอกว่ามองลง ผมว่าขาดชุดลงชุดหนึ่ง ฉะนั้น ถ้าจะเด้งต้องเด้งจากตรงเนี้ย มันต้องไม่หลุดอ่ะ 2,383 ต้องไม่เจอใช้คำนี้เลย โอ้ ถ้าเจอนี่ โอ้ย 2,360 กว่าต้องมีนะ ถ้างั้น รู้จำกัดอะรู้แค่นี้แหละพี่ นอกนั้นก็ไม่รู้เรื่อง ไอ้อันเนี้ยจะลงหรือไม่ลงเนี่ย ตอบไม่ได้ก๊อปตอบไม่ได้ เพราะนี่มันเหมือนแท่งกลับตัว แต่ว่าชุดเนี้ยจะขึ้นหรือจะลง ผมมีเงื่อนไขข้อเดียวเอง ไอเนี้ยต้องไม่เจอนะ ถ้าไอ้นี่เจอนะ ไม่ใช่แล้วพี่ โอ้โห งั้น หายนะเลยนะ จริงๆ เจอไม่ได้นะ ถ้าจะขึ้นอ่ะ เพราะ ดูเวลาดิเพราะอันเนี้ย ถ้ามันจะขึ้นเมื่อคืนมันต้องเบรก ประเด็นคือมันไม่เบรก แล้วมันเกิดเนี่ยแท่งแดงติดติดติดกันหล่นลงมาแถวเนี้ย ผมว่าขาชุดลงนะ ไอเนี่ยไม่ควรเจอ ถ้าจะขึ้นสรุปดีกว่า พูดนานไป ผมว่าไอเนี่ยต้าน แต่เจอไปแล้ว ถ้าเจอแล้วอาจจะไม่เจออีกได้นะ เพราะถ้าเป็น1 2 3 4มันขาชุดลงชุดหนึ่งอ่ะโอ้ โหอย่าเจอเลยพี่ ถ้าเจอนะ พี่หนักเลยอ่ะ 2,383 อ่ะ เดี๋ยวว่ากัน ตอนบ่ายติดธุระไหมวันนี้ ไม่มี จบแล้วครับสำหรับเช้านี้ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ขอขอบพระคุณพี่ๆห้อง VP ทุกๆท่านนะครับ เมื่อคืนเทรดหนักจริง แทบจะไม่ได้คุยเลย คือเล่นอยู่เหมือนกันเนี่ย อูมือไม้สั่นไปหมดอะพี่เอ้ย มันโหดอะเมื่อคืนนะแต่ถ้าช่วงไหนบอกได้ก็ นี่ก็ลงมาตามที่ ขอให้พี่ได้มีของแล้วกัน ขอบคุณที่พี่สมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับ หวังว่าสิ่งที่น้องเล่าให้พี่ฟังอย่าคิดว่าก็มานั่งวิเคราะห์เลยพี่ผมทำงานด้านนี้มานานแล้วผมก็เบื่อเหมือนกันนะไอ้คำว่านักวิเคราะห์เนี่ย คิดซะว่าน้องมาเล่าเรื่องให้พี่ๆฟัง อันไหนดีและมีประโยชน์ให้พี่เก็บกลับไป ถ้าจะอยู่ในตลาดนี้ให้ได้อารมณ์เป็นสิ่งที่สำคัญนั่งสมาธิเลย จริงๆ ใครไม่ทุกข์นะอย่ารอจนทุกข์แล้วค่อยทำเลยพี่ เดี๋ยวมันจะไม่ทัน มันช่วยเรื่องการเทรดได้มากจริงๆนะ ผมไม่ได้มานั่งอวดตัวเองนะแต่ผมนั่งสมาธิทุกวัน จริงๆอย่างน้อย 20-30 นาทีต้องมีทุกวันนะทุกวันจริงๆไม่งั้นมันเทรดไม่ได้จิตใจมันจะว้าวุ่นข่าวเราก็อ่านเทคนิคอลเราก็ดูตกลงต้องเชื่อข่าวหรือเชื่อเทคนิคอลวะ ผมตอบพี่เดี๋ยวนี้เลย ข่าวผมอ่านมาเล่าให้พี่ๆฟัง อันนี้พูดแบบคนเทรดเลยนะ ผมมาเล่าให้พี่ฟังครับแต่ถ้าตอนที่ผมมานั่งเทรดจริงๆอ่ะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะโอ้ ขอโทษนะพี่ ผมไม่ได้คุยอะไรใครทั้งนั้นนะ ภรรยาเนี่ยอย่าเพิ่งโทรมานะถ้าจะโทรมาหรือทักมาเนี่ยคือลูกอีแอบ เนี่ยต้องไปเปลี่ยนแพมเพิร์สอ่ะอันนี้หน้าที่ผมอันนี้ผมทำเองนะครับ ไม่งั้นผมไม่ยุ่งเลยนะ ผมดูแต่กราฟพี่จริงๆถ้าเทรดนะแต่เทรดต้องดูกราฟแต่ข่าวตัดทิ้งไม่ได้เพราะถ้าบุคคลสำคัญสำคัญพูดต้องฟังนะไม่ฟังไม่ได้เลยจบแล้วมีแค่นี้แหละพี่ จะขึ้นอย่าหลุดนะถ้าไม่เจอเนี่ยผมว่ายังไงก็ขึ้นแต่ถ้าหลุดนะโอ้โหพี่ หายนะเลยจ้ะถ้างั้นนะจบแล้วครับ